มายัง มายัง อ้าว มาละ เอาเสียงตัดเฉย โอเคครับผม อย่าไปสนใจเลยนะ เมื่อกี้ โอเค อันนี้เป็น มันจะสอน เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ วันนี้ครับผมจะมาสอนเปิด 60 FPS ROV ครับผม ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องสืบว่าจะไปหามาที่ไหนก็ให้แบบสะดวกเลย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม โอเค จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ก็เลื่อนลงมาเลย วันนี้ไม่ได้เล่นเกม World of Tanks นะ พอดีก็อยากเปลี่ยนเกมมาเล่นเกม ROV มั่ง เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะ โอเคครับผม ก็กดติ๊กตรงนี้เลยนะ จะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับผม ก็กดตรงนี้เลยนะ ที่จริงมันจะมีเลขนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะ แถวๆเนี้ย ค่ามันยังนับถอยหลังไม่เสร็จ มันจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะ ให้มันรอนับถอยหลังซะก่อนนะครับผม โอเคครับ ขึ้นแล้วก็กดได้เลยนะ ครับผมก็มาถึงหน้านี้นะ ก็ปัดลงมา นี่มาเจอตรงนี้ครับผม ทำตามให้ถูกต้องเลยนะ นี่กดตรงนี้ พอถึงหน้านี้ก็กดดาวน์โหลดแล้วครับผม แต่ผมจะตัดตอนที่ดาวน์โหลดเสร็จนะ โอเคครับผม จากที่ผมรอมาก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็กดคำว่าเปิดเลย อ้าว ไงเด้งออกมาเนี่ย เปิดสิ ก็รอมันติดตั้งอีก กดติดตั้งไปเลย น่าจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเนี่ย World of Tank vs RV นะ <laughs> ผมอาจจะมาแบบทำคลิปเกี่ยวกับภาคการ์ตูนก็ได้นะ อาจนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ต้องลองดูเอา อันนี้ผมแค่มาลงคลิปก่อนเฉยๆนะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะผม เป็นเปิดเทอมวันแรกนะ โอเค ก็กดเสร็จสิ้นไปเลย หรือว่าเปิดก็ได้นะ แต่ผมจะกดเสร็จสิ้นซะก่อน โอเคครับผม เลื่อนมา นี่ครับผม ก็จะเห็นอันนี้นะ ก็กดเข้าไปครับผม อนุญาตให้หมด รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับผมก็มาถึงหน้านี้ใช่ไหม ก็กดตรงนี้ครับผม สามเหลี่ยมเล็กๆ กดเข้าไปหนึ่งที เซิร์ฟ ROV ไทยอยู่ตรงนี้นะ กดตรงนี้เลย แต่หนึ่งครั้ง เลื่อนลงมาครับผม กดคำว่าที่มี 60 FPS เนี่ย ACT LVA เนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอมันแป๊บนึง ตัด โอเคครับท่านผู้ชม ข้างท่านผู้ชมขึ้นนั่นตัวภาษาอังกฤษนะ ให้กดภาษาอังกฤษด้านนี้นะ เมื่อกี้ผมกดผิด กดด้านนี้เฉยเลย อ่ะ ลองดูครับผม เข้าเกมกันเลยเนาะ โอเค เข้ามาในเกมแล้ว โอเค ลองไปกดตั้งค่าดูครับผมว่ามันขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม โอ้ my god โอเคครับ จังหวะนี้ขึ้นมาแล้วนะ อันนี้คือใหม่ล่าสุดเลยนะ 1.37.1 นะ โอเค ตัวก็เปิดได้แล้วนะ ผมบอกเลยนะว่าไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะ โอเคนะ โอเค ก็เล่นได้ปกตินะ ก็ 60 FPS อ่ะ เอาละ อันนี้ผมหาย แป๊บ อ่ะ เรียบร้อย ติดนะ ติด ตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน ROV แล้วนะ อันนี้ผมไม่ได้ลงมอดอะไรทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้เป็น skin แท้ๆเลยนะ แล้วจะบอกทำไมเนี่ย อวด ใช่ผมอวด <laughs> โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ส่วนคลิปอื่นๆน่าจะลงเสาร์อาทิตย์นะ เพราะวันนี้ก็แค่ว่างเฉยๆ โอเค FPS ก็เครื่องมันกากนะ เวลาอัดคลิปมันก็ FPS ตกงี้แหละ ที่จริง 60 นะครับผม 60 60 60 โอเคครับผม แค่นี้ก็บ๊ายบายนะครับผม